สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง NPG Sport Channel นะครับ ผมก็วันนี้จะอยู่ในรายการ NPG เล่าเรื่องนะครับผมจะมาเล่าถึงการเลิกเล่นทีมชาติอย่างเป็นทางการของเซร์คิโอ รามอสนะครับผม เป็นการที่จากไปแบบผิดหวังและก็จำใจต้องอำลานะผม เซร์คิโอ รามอสนะครับกองหลังจอมเก๋าของปารีสแซงต์แชร์กแมงประกาศเลิกเล่นให้กับทีมชาติสเปนนะครับผม เพราะว่าไม่เป็นที่ต้องการของหลุยส์เดลาฟวนเต้นะครับผมผู้จัดการทัพกระทิงดุนะครับผม ปราการหลังมากประสบการณ์ซึ่งกำลังจะมีอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีในเดือนมีนาคมนี้นะผม ลงเล่นให้กับทัพบ้านเกิดตั้งแต่ชุดอายุไม่เกิน สิบหก ปี ก่อนจะขยับอายุขึ้นมาเรื่อยๆ จนติดทีมชาติชุดใหญ่เมื่อปี สองพันห้า โดยผ่านการลงเล่นไป หนึ่งร้อยแปดสิบ นัด ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดตลอดกาล ทำไป ยี่สิบสาม ประตู และลงสนามครั้งสุดท้ายไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่รับใช้ลาโลคาเซกิโล รามอส คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก กับทีมได้หนึ่งสมัยนะผม เมื่อปี สองพันสิบ ที่ประเทศแอฟริกาใต้ และแชมป์ยูโรสองสมัยปี สองพันแปด ที่ประเทศออสเตรเลียและสวิตเซอร์แลนด์เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับผม และปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศโปแลนด์และยูเครนร่วมกันจัด แต่ทุกอย่างจะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของการเล่นให้กับบ้านเกิดไปที่เรียบร้อยนะผม รามอสโพสต์ลงทวิตเตอร์ด้วยความรู้สึกเสียใจที่ประสบการณ์ของเขาไม่สามารถนำมาช่วยทีมได้ เพราะไม่ว่าเขาจะโชว์ผลงานได้ดีขนาดไหน ก็ไม่เข้าตาหลุยส์เดลาฟวนเต้นายใหญ่ ทัพกระทิงดุนะครับผม ถึงเวลาแล้วที่จะบอกลาทีมชาติสเปนที่รักและน่าตื่นเต้นของเรา เมื่อเช้านี้ผมได้รับโทรศัพท์จากโค้ชคนปัจจุบัน ซึ่งบอกว่าผมจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเขา ไม่ว่าผมจะโชว์ฟอร์มได้ในระดับไหน หรือจะดำเนินอาชีพต่อไปอย่างไร ด้วยความเศร้าใจ มันเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางที่ผมหวังว่าจะยาวนานกว่านี้ และจบลงด้วยรสชาติที่หอมหวาน ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของความสำเร็จทั้งหมด ที่เราได้รับจากทีมชาติ เซนเตอร์แบ็กคนดัง ยังกล่าวด้วยความน้อยใจว่า ตนเชื่อว่าเส้นทางนี้สมควรจะจบลง เพราะการตัดสินใจส่วนตัวหรือเพราะผลงานไม่ดี ไม่สมกับที่ทีมชาติต้องการ แต่ไม่ใช่เพราะอายุของตนหรือเหตุผลอื่นๆ ตนรู้สึกชื่นชมและอิจฉา อิจฉานะผมขออภัย ลิโอเนล เมสซี่ ลูก้า โมดริช และเปเป้ ที่ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม โดยไม่มีเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยว ซึ่งน่าเสียดายที่สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นกับตน และจากนี้ตนจะคอยให้กำลังใจทีมชาติสเปนต่อไป ประมาณนี้นะครับผมก็ สำหรับคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ได้นะครับผมถ้ามีอะไรอยากพูดคุยกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ